ฮะ ได้เล่นแล้ว The best one. โอ้ยเจ็บอุด ไปกลับบ้านแล้วค่ะ สนุกเลย
สวัสดีค่ะทุกคน Nam Journey ชีวิตเรียบง่ายในอังกฤษ ตอนความสุขจากสิ่งเล็กๆ เล่น sledging แบบบ้านๆนะคะ ใช้ถุงพลาสติกนั่งบนหิมะ เสร็จแล้วก็ไหลลงมาค่ะ ก็สนุกดีนะคะ มาเล่นด้วยกันค่ะ
สองครั้ง 1 2 3 เอ้ย Come again. โอ้ย This is the best bit. ได้เล่นแล้วได้เล่นแล้ว โอ้ย
เป็นไงบ้างคะ สิ่งเล็กๆ ก็ทำให้เรามีความสุขได้ค่ะ วิดีโอนี้ลาไปก่อน ขอบคุณที่ติดตามชม เจอกันวิดีโอต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ